โอเคก็ผมก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม UNDECEMBER เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในส่วนตัวของเกม UNDECEMBER แหละว่าสรุปแล้วเนี่ยพอลองเล่นมาแล้วเนี่ยเกมของเขาเนี่ยเป็นประเภทเกมมือถือนะเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับแล้วก็สามารถเล่นใน PC ได้แต่ว่าตัวเกมหลักๆจริงๆเนี่ยเขาทำมาเพื่อรองรับมือถือ แล้วพอเกมนี้เนี่ยเป็นแบบมือถือเนี่ยมันจะเป็น Pay to Win ไหม ลองเล่นแล้วสนุกไหมนะครับ Build skill เนี่ยสามารถทำ COC ทำ skill นู่นนี่นั่นเนี่ยได้ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยผมเล่นมาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับแต่ที่จริงผมเคยเล่นเซิร์ฟ เกาหลีมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเล่นแล้วมันไหมนะครับนะบอกเลยว่า ยกนิ้วโป้ครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำน้องบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด 6 ปีนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมถังซา 3D และรวมไปถึงเกม Ragnarok Tactics 2 ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่ 10 โมงเช้ายันถึงตี 2 ครึ่งเลยนะครับโอเคมา หลักๆแล้วตอนนี้นะครับสังเกตว่าผมเนี่ยจะเล่นถึงด่านบทที่ 2 นะ เกมนี้เนี่ยนะครับบทที่1เนี่ยง่ายมากง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะครับนะใช้ skill อะไรก็สามารถผ่านได้แต่ว่าพอเริ่มบทที่2เนี่ยเริ่มยากเอาจริงเริ่มยากจากปกติผมตีดอกละพันเนี่ย เหลือดอกละประมาณ 4 5 600 อาจจะเป็นเพราะว่าธนูผมมันกากครับ จากผมได้ธนูสีทองผมแม่งไปขายทิ้งนะครับแล้วก็ไปเล่นอีก build หนึ่ง build บึ้มอ่ะพูดง่ายๆคือผมเล่น skill นู้น skill นี้ไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับนะกลายเป็นว่าคือแม่งลองเอา skill นี้ไปเจาะเพิ่มครับจาก skill นี้มี3ลิงก์อยู่แล้วนะผมแม่งไปเจาะเพิ่มอยากให้มันเป็น4ลิงก์ครับเจาะไปเจาะมาครับแม่งเหลือลิงก์เดียวแย่กว่าเดิมครับก็เลยได้กลับมาเล่น skill ธนูนะแล้วก็เล่นเป็น skill สายฟ้า COC ประมาณนี้ใช่ไหมหลักๆแล้วเนี่ยตอนนี้ผมถึงบทที่2ใช่ไหมนะเราสามารถใช้ COC เนี่ยเหมือน POE เนี่ยนะครับได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย COC คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ COC คือสมมุติผมจะกดใช้ skill นี้ skill เดียวนะคลิกขวานะครับ ผมคลิกขวานะ ปับปับเห็นไหมมันยิง skill สายฟ้าออกไปเพิ่มครับเห็นไหม เนี่ยมันยิง skill สายฟ้าออกไปเพิ่มครับเป็นไงเป็นไงเท่ไหมฟาร์มมอนแป๊บเดียวครับเห็นไหม อันนี้คือเลเวลประมาณแค่20เองนะ เห็นไหมเลเวล20เนี่ยก็สามารถใช้ skill เวอร์ได้แล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเราเล่นไปอีกเนี่ยประมาณเวล40 50เนี่ยเวอร์กว่านี้ครับเวอร์กว่านี้แม่งยิง skill แบบตูมตามเผาระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราสามารถเล่น COC แบบนี้ได้ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่นะครับเราจะสามารถมาบทที่2เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเรามาถึงบทที่2เนี่ยเราจะสามารถซื้อ gem นะที่เป็นในส่วนตัวของ skill ที่สามารถทำให้เป็น COC ได้3 skill ก็คือ skill นี้นะครับเห็นไหม skill นี้ นะแล้วก็ skill นี้แล้วก็ skill นี้นะครับเนี่ย skill 2 skill เนี้ย3 skill นี้สามารถทำ COC ได้ผมอธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมอ่ะแล้วก็ถามว่าเลเวลเท่าไหร่เนี่ยผมถึง map นี้เลเวลประมาณ 15ปะประมาณ 15 16 ก็ถึง map นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยเล่นแป๊บๆครับใช้เวลาประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ยผ่าน map นี้มาได้แป๊บเดียวเก็บทุกอย่างได้พอมาถึง map ที่2เนี่ยเราสามารถซื้อ skill ครับซื้อ skill ไอ้พวก COC แบบเนี้ยนะครับ เอามาใช้กับสายธนูสายไซโคนสายอะไรเนี่ยเล่นได้หมดเลยผมลองดูแล้วนะครับเล่นไซโคนผมลองเล่นแล้วใน live stream สดนะแม่งช้าครับ <laughs> มันเหนื่อยมันง่วงนอนเล่นธนูเนี่ยเร็วสุดครับธนู COC แม่งปาบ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 หายหมดธนูเนี่ยเก่งสุดแล้วนะครับแม่งเร็วมาก เราสามารถเล่น skill แบบนี้เนี่ยได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมซึ่งไม่จำเป็นต้องเติมนะตอนนี้มันเป็นแบบ ไอตัว demo ใช่ไหมเราไม่สามารถเข้าร้านค้ามอได้นะร้านค้า cash เนี่ยยังไม่สามารถเข้าได้แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันมีแจกระบบสัตว์ระบบอะไรเนี่ยมาฟรีหมดเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับผมสามารถทำ COC หาของหานู่นหานี่หานั่นได้เนี่ยถ้าเทียบกับสายฟรีเนี่ย ข้อเสียอย่างเดียวคือของครับแม่งเต็มโคตรเร็วเลยมันจะให้ช่องเก็บของมาแค่100อ่ะแล้วก็ถ้าเราจะเพิ่มเนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าเราจะเพิ่มเราต้องเสียตัวเนี้ย100เพชรเพื่อเปิดเห็นไหมเพื่อเปิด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 ไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอยู่ที่ตรงนี้แหละนะครับหลักๆเลยอันนี้คือเรื่องหลักๆเลยนะแต่ว่าเรื่องการเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน build ทำ build ไม่ว่าจะเป็นไซโคน COC นะครับธนู COC นะครับธนูน้ำแข็ง COC ธนูไฟ COC อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น COC สายฟ้า Lightning ใช่ไหมหรือว่าไอตัว ลูก skill เนี่ย fireball เนี่ยนะครับหรือว่าลูกไฟเนี่ยหรือว่า skill อื่นเนี่ยที่จะหามาใส่เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับตราบใดที่เรา link skill เป็นแบบนี้เห็นไหมตราบใดที่เรา link skill เป็นแบบนี้เนี่ยติดเห็นไหมมันจะสามารถทำ COC ได้คือมันสามารถเล่นได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วมันฟาร์มมอนได้สนุกมากๆอ่ะผมมองว่าเกมเนี่ยออกแบบมาได้ดีก็คือ map แรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรแต่มอนตายง่ายยิง skill ที2ทีคือมอนตายหมดจนมาถึง map ที่2เนี่ยเริ่มตียากขึ้นและยิงประมาณ 4 5 6 ทีถึงตายแต่เขากลับทำให้เราเนี่ยสามารถ build skill เนี่ยเป็น COC หรือว่า build skill อะไรต่างๆนานาเนี่ยได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกม ไม่ว่าจะเป็นไซโคนไอสายพายุหมุนขวานอย่างเงี้ยก็เล่นได้ตั้งแต่ช่วงนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโอ้โหแบบไอเชี่ยคือเกมมึงแบบทำมาดีมากอ่ะแค่ map 2อ่ะสามารถใช้ skill เวอร์ได้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นจากการรีวิวของผมเล่นมาเนี่ยผม happy มากครับสายฟรีเล่นได้สนุกทุกคนสามารถทำบิวได้หมดเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าเล่นสายธนูนะเขาจะแจกธนูไฟครับเขาจะแจก skill ธนูไฟซึ่งมันเป็นสีแบบเนี้ยเราต้องรีให้มัน มันเป็นสีแดงอยู่แล้วมันเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวอยู่แล้วแต่ว่า skill ที่เราจะลิงก์ด้วยเนี่ยก็คือ fireball fireball เนี่ยจะได้3ลิงก์อยู่แล้วแต่ว่ามันจะไม่เป็นสีแดงตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องรี รีในส่วนตัวของไอตัวลิงก์เนี่ยให้เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งทำยังไงนะครับ ก็คือกดเข้าตรงนี้ นี่นะครับ enchant เนี่ยนะครับเราต้องการ skill ที่ enchant เนี่ย อันนี้คือรีสี อันนี้คือเปลี่ยนช่อง อันนี้คือเจาะรูเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยสมมุติตอนแรกเนี่ย fireball ของเรามันจะได้3ลิงก์อยู่แล้วใช่ไหมมันจะแจกมา3ลิงก์เลย แล้วเราค่อยไปรีสีครับ รีสีให้มันเป็นสีแดงแบบนี้ทั้ง 2 อัน มันจะสามารถเล่นได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมา map 2ปุ๊บเนี่ยเล่นได้เลย เพราะว่ามันแจกตั้งแต่เลเวล12 แล้ว มา map 2ปุ๊บเราเสียเงิน 5,000 ครับ เสียเงิน 5,000 โกเนี่ยในการซื้อพวกเนี้ยสบายครับ สบายมาปุ๊บเล่นได้เลย COC มา map 2ซื้อของปุ๊บเล่นได้เลย แต่ถ้าใครเล่นบิวสายไซโคนอย่างเงี้ยไซโคนผมจำไม่ได้ว่าเขาให้เป็นสีอะไรมานะอันนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะก็ต้องลองดูสีนะครับหลักๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมนะ happy แล้วกัน ไม่ได้ให้คะแนนหรอกว่าจะเป็น 10 เต็ม 10 มันก็เวอร์ไปอ่ะผมรู้สึกว่า เอาจริงๆนะ ถ้าผมจะหักคะแนนคืออะไรรู้ไหมไอเชี่ยระบบ enchant ระบบ reset เจาะ rune มึงเนี่ย ถ้าเป็น POE ก็คือเจาะรูของใช่ไหมไอเนี่ยคือแม่งรีหารูเนี่ย คือเพิ่มลิงก์ของ item ไอเชี่ยคือผมหมดประมาณ 10-20 อ่ะ คือแบบแม่งดวงโคตรแย่คือมันแบบ คือถ้าได้ 3 ลิงก์เนี่ยคือดีแล้วครับ 4 ลิงก์คือดวงโคตรดีมากๆ ผมได้ 4 ลิงก์แล้วอ่ะ ผมลองกดอีกรอบหนึ่งอ่ะไอ้เชี่ยมันกลายเป็นลิงก์เดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นใครรีได้ 4 ลิงก์แล้วเนี่ย คือดีเลยครับพอแล้ว อย่าไปหาทำต่อ 4 ลิงก์คือโชคดี 5 ลิงก์คือแบบดวงแล้วอ่ะ 6 ลิงก์เนี่ยคือต้องมีไอเดียประมาณ 500 ชิ้นเนี่ยและแม่งฟาร์มหาอย่างยากอ่ะ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะว่าใช้ 3 ลิงก์ไปก่อนครับ มาช่วงต้นเกมเนี่ยใช้ 3 ลิงก์ไปก่อนเลย มันจะได้แบบชีวิตอยู่ง่ายอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน หลักๆแล้วก็คือถ้าจะหาคะแนนคือไอเชี่ยนี่มันเกลือเกิน <laughs> มันเกลือเกินมัน RNG ซึ่งเอาจริงถ้าจะเทียบกับ POE มันก็พอๆกันครับ POE ถ้าจะเจาะรู6ลิงก์อย่างเงี้ย ก็ต้องเสียทรัพยากร 500 ชิ้น 500 ลิงก์ถ้าจะไม่ผิดโอกาสติด 1 6 ลิงก์เนี่ย1ชิ้นเนี่ยต้องใช้ไอ้ rune link เนี่ย currency link เนี่ย500 ชิ้น อันนี้ก็พอๆกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงเรานะ ประมาณนี้แล้วกัน คือจะให้หักคะแนนก็ไม่เชิงใช่อ่ะ มันเป็น mechanic ของเกมอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกัน แต่ผมเล่นแล้วสนุก happy มีความสุขครับในการฟาร์มมอนตีมอนมาก เพราะว่าช่วงแรกปุ๊บเราเล่น COC ได้เลย skill เราเทพเลยอะไรประมาณเนี้ย คือแม่งสนุกอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าความรู้สึกเนี่ยคือสนุกมากๆนะครับ ลองเล่นดูแล้วคือแบบเชี่ยแป๊บเดียวคือทำ COC ได้อะนะครับเลเวลประมาณ 18 มั้งทำ COC ได้ ซึ่งของผมเนี่ยตอนแรกยังทำ COC เนี่ยไม่เป็นไง อันที่จริงเนี่ยถ้าเรามาถึง Act 2เนี่ย หรือว่าด่านบทที่2เนี่ยนะครับแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรเนี่ยเลเวล16เลเวล15เนี่ยก็สามารถ link skill ได้เป็น COC แล้วประมาณนี้เลยกันโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะถ้าสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ